สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับครัวชญาดาอีกแล้วนะคะ วันนี้เพิ่งจะทำกุ้งอบเกลือนะคะ พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ รสเด็ดของเรานะคะ กุ้งตัวโตๆนะคะ กุ้งตัวใหญ่มาก พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยๆนะคะ เดี๋ยวมารับชมพร้อมกันค่ะวันนี้เราได้กุ้งคัดตัวผู้ตัวเมียหัวไข่มานะคะ หนึ่งกิโลครึ่ง ราคาก็จะประมาณกิโลละ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ กุ้งตัวใหญ่เนื้อแน่นๆกันเลยนะคะ วันนี้ ดูไซส์สิคะ ตัวใหญ่มากค่ะ ตัวใหญ่เอฟเอฟเลยค่ะ เรามาตัดหนวดพร้อมกันนะคะ ใช้กรรไกรนะคะ อุปกรณ์ของเรา ตัดหนวดและล้างทำความสะอาดกันนะคะ อันนี้ตัดหนวดเสร็จแล้วนะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ พร้อมที่จะเอาไปลงกระทะแล้วนะคะ สีสันสวยงามค่ะ เมื่อกี้เตาหลิวไปโดนกล้องนะคะ อาจจะสะเทือนนิดนึง สีสันสวยงามนะคะ ตัดหนวดแล้วก็ดูสบายตา หนวดไม่รุงรังนะคะ กินก็สะดวกสบาย นี่ค่ะ นี้ประมาณโลครึ่งนะคะเนี่ย หนึ่งกิโลครึ่ง ไม่ ช่วงนี้กุ้ง เอ่อราคาอาจจะสูงหน่อยนะคะ สองร้อยห้าสิบ สำหรับแถวบ้านนะคะ ถ้าที่อื่นก็อาจจะแพงกว่านี้ เพราะว่าที่นี่ใกล้แพค่ะ ใกล้ตลาด ใกล้แพกุ้ง แถวนี้เลี้ยงกุ้งกันเยอะ ก็เลยได้กินกุ้งไม่แพงมากนะคะ แต่ราคา สองร้อยห้าสิบ นี่เพิ่งว่าแพงนะคะ ปกติเพิ่งซื้อแค่โลละร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ เองค่ะ นี่นะคะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ เป็นกุ้งอบเกลือนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำแห้งนิดนึง กุ้งจะได้ฉ่ำๆนะคะ ไม่ต้องรอให้แห้งมากนะคะ ถ้าต้มนานไปกว่านี้กุ้งจะ เอ่อไม่ฉ่ำนะคะ จะกระด้างนะคะ เอาต้มแบบพอให้มีน้ำคลุกคลิกก็พอนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวปิดแก๊สละ นี่ ใส่เกลือนะคะ กระเทียม พริก พร้อมกันเลยนะคะ โขลก ตำแรงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวกระเด็นเข้าตากล้องนะคะ เดี๋ยวตากล้องแสบตาเอานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันนะคะ นี่ วันนี้เราใช้ตำเอานะคะ ไม่ปั่น เดี๋ยวเรามาปรุงนะคะ รสแซ่บๆของเรา น้ำตาลปรี๊บนะคะ น้ำมะนาว เดี๋ยวเรามาปรุงรสแซ่บๆกันนะคะ ชูรสนะคะ ใส่ตามชอบเลยจ้า น้ำปลานะคะ น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แอบดอดเกลือไปมั่งแล้วตอนตำพริกอะค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะ เหยาะน้ำเปล่าไปนิดนึง เมื่อกี้แอบโยน มะนาว เปลือกมะนาวลงไปด้วยนะคะ เพื่อความหอม บี้ให้น้ำตาลปิ๊บเขาเอ่อละลาย เดี๋ยวเราก็ มาชิมรสชาตินะคะ แค่นี้เราก็ได้น้ำจิ้ม รสแซ่บเผ็ดเปรี้ยวหวาน ถูกใจ คนทำนะคะ ชิม อืม อร่อยอ่ะ ไม่ต้องเติมอะไรอีกเลย เยี่ยมมาก เดี๋ยวมาตักเสิร์ฟกันค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ กุ้งอบเกลือของเรานะคะ เรียงสวยๆด้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟรับประทานแล้วค่ะ ใครที่หิวก็มาบ้านพึ่งได้นะคะ วันนี้เสร็จแล้วค่ะ กุ้งอบเกลือนะคะ สีสันสวยงามนะคะ กุ้งเนื้อแน่นๆไข่เต็มหัวไม่ผิดหวังนะคะสำหรับวันนี้ สุดยอดมากเลยค่ะ กุ้งเนื้อสวยมากค่ะ สีสันก็สวยงามนะคะ เป็นกุ้งเขาสดใหม่ดีค่ะ จากแพเลยนะคะ แถวบ้านนี่เองค่ะ สีสันสวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะทุกคน หัวไข่ค่ะ กุ้งตัวเมียหัวไข่ไข่ทั้งนั้นเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อืม สุดยอดค่ะ ใครที่ชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พึ่งทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ